โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมจาก HEAVY-ZONE นะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ เอาเม็ดเขียวนะครับเม็ดเขียวคืออะไรนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับผู้พัฒนาที่พร้อมดำเนินงานจะเป็น โค้ดไอโลไอคอนโค้ดนะครับผม ให้มาที่ Discord Developer นะครับแล้วก็เว็บตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งให้นะครับ ก็กด New Application นะครับ ตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ โอเค ก็กด Create ไปได้เลยนะครับผม จากนั้นนะครับให้เรา copy application ID นะครับ ให้ตัวนี้ให้กด next นะครับ ก็ใส่ application ID นะครับ ตรงนี้ก็คือ public key นะครับ ก็กด public key ไปได้นะครับ แล้วก็ใส่ แล้วก็กด next นะครับผม จากนั้นก็ copy link ตัวนี้มานะครับ แล้วก็วางไปทางไหนสักที่หนึ่งอ้าวไม่ใช่ โทษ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  ให้ทุกคนมาตรงนี้นะครับ นี่ interaction endpoint นะครับ ก็กด วางแล้วก็กด save นะครับ โอเค จากนั้นนะครับให้กด next นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ให้มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่แรกแล้วก็ให้ทุกคนมาที่บอทของเรานะครับ จากนั้นมาที่ OAuth 2 แล้วก็กดไอ้ตัวนี้ reset serial นะครับ กด yes do it นะครับ กด copy ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาที่เว็บตัวนี้แล้วก็กดวางกด next นะครับผม ใครที่ไม่เข้าใจก็ <laughs> ขอโทษด้วยนะครับโอเค ถ้าสอนเร็วไป จากนั้นให้กดคลิกขวาไปหนึ่งที แล้วก็เปิดลิงก์ในแท็บใหม่นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ โอเค จากนั้นให้เรามาที่ Discord เรานะครับผม มาที่ข้อความส่วนตัวนะ ไม่ใช่ มาที่ เพิ่มเซิร์ฟเวอร์นะครับ ให้เราสร้างห้องมานะครับ สร้างเซิร์ฟเวอร์มานะครับ สำหรับของฉันเองหรือว่าสำหรับฉันและเพื่อนๆสำหรับขับชุมชนนะครับผม ให้ทุกคนกดมาที่อะไรสักอย่างหนึ่งก็ได้ เราจะเขียน เม็ด เขียว โอเค กดสร้างนะครับ โอเค พอสร้างเสร็จนะครับ ให้เรากดตั้งค่าผู้ใช้นะครับ มาที่ ตรงไหนวะหาไม่เจอ ไม่ใช่ ตรงไหนวะ มันจะขึ้นว่าชุมชนนะครับ แป๊บนึงนะ โอเค นี่ <laughs> เมื่อกี้ผมไปกดตั้งค่านะครับ ให้ทุกคนกดมาที่ตั้งค่าเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็เปิดใช้งานชุมชนนะครับ แล้วก็กดเริ่มต้นใช้งานนะครับ ก็กดตึ๊บตึ๊บกดยืนยันนะครับ จากนั้นให้ ไอเลือกช่องนะครับผมก็ สร้างช่องให้เราสร้างก็กดไม่ต้องไปสนใจนี้นะครับ กดถัดไปได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็เลื่อนลงมาฉันเข้าใจและยอมรับนะครับ กดเสร็จสิ้นการตั้งค่านะครับ โอเค จากนั้นก็เสร็จแล้วนะครับ ก็มาที่ตรงนี้แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ มาที่ตรงนี้แล้วก็กดลิงก์ที่ มันเชิญไอตัวนี้มานะครับ เชิญบอทนะครับ ก็กด หาที่เราสร้างนะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นก็ให้กดรีหนึ่งทีนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งกดสร้างยังไงมันต้องรีแล้วครับเพราะว่ามันไม่ขึ้น นี่นะครับมันจะขึ้นเม็ดเขียวแล้วก็กดอนุญาตนะครับ โอเค อนุญาตเสร็จให้เรามาที่นี่นะครับ นี่มันจะขึ้นมันจะสร้างห้องมาให้เรานะครับ จากนั้นมันจะขึ้นเออตึ๊ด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 แบบนี้นะครับ แล้วก็ กดทับแล้วก็พิมพ์ finish นะครับ ก็กดพิมพ์ไปนะครับ โอเค มันก็จะขึ้นให้มันให้รอ 24 ชั่วโมงมันจะติดต่อมานะครับ ถ้ารอ 24 ชั่วโมงแล้วมันก็จะได้เม็ดเขียวทันทีนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่เข้ามาดูนะครับผมก็อย่าลืมไปใช้นะครับเพื่อความเท่ของเรานะครับ โอเค นี่เสร็จแล้วนะครับ คือเสร็จแล้วแล้วก็รอเม็ดเขียวเข้าอย่างเดียวนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ